ครับ Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Nostale กันอีกเช่นเคย วันนี้เราพามาลงบอสน้ำกันแล้วครับ เป็นบอสตัวสุดท้ายเนาะของอ่าใน map หิมะครับผมจะมีบอสทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเอง บอสไฟ บอสน้ำ บอสแสง บอสมืด เราทำกันไป สาม บอสแล้วครับ อันนี้บอสสุดท้ายเป็นบอสผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มบอสครับ ชื่อว่า Lady Calvinas นั่นเอง Lady Calvinas นะ โอเค เป็นบอสน้ำนะครับผม อ่ะ เรามาดูแผนที่กัน อ่ะ เราดำดิ่งกันสู่พื้นทะเลกันเลยทีเดียวครับผม map นี้จะเป็น map อยู่ใต้น้ำเลยเนาะ มอนในนี้ก็จะเป็นทอดน้ำส่วนใหญ่เป็นเป็นกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็น Ocean Guardian level เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่าแรงโจมตี หนึ่งพัน ครับ มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เราติดสถานะ Strong Paralyze Strong Paralyze ก็คือ เลเวล สาม อยู่นาน ยี่สิบ วิ Move Speed ลดลง ห้า ครับผม เดินกันเป็นเต่ากันเลยทีเดียว อีกตัวก็จะเป็น Crasher Fish นั่นเองครับ ปลาไหล มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ เลือดไหลครับ พลังโจมตี หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอทีมนะครับ รอทีมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมอนที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ และเราสู้คนเดียวไม่ไหว อีกตัวก็จะเป็น Ocean Overseer นะครับ หรือ อ่า Hydra ใน Ragnarok นั่นเองครับผม อันนี้ passive ของเขาก็คือดึงเราเข้าไปหาเขาแล้วติด stun ครับผม อ่า ประมาณนี้นะมอนจะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอไปที่ห้องบอสกันเลยดีกว่าว่าบอสเขาจะทำอะไรบ้าง อันนี้ระหว่างนี้ก็รอทีมกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ห้องบอสเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม ตัดดังฉับ อ่ะ เรามาต่อกันนะครับ เรามีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ Ocean Hunter นั่นเองครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอทีมนะ เราก็มาตีมอนขำๆกันก่อนครับ ทีมมาพอสมควรแล้ว เราลงมาตีรอทีมที่เหลือกันอีกหน่อยนึงครับ เหมือนเดิมครับ ไวคลิปลงงู ผมก็ตีกระจายกระจายกันไปครับ ของก็ drop เหมือนเหมือนบอสตัวอื่นนะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็ง Seed of Power แล้วก็มีโอกาสได้หอยด้วย เออ เป็นหอยสุ่ม rare ครับ ถ้าโชคดีก็ได้ rare เจ็ดตรงนี้เลย แต่ของบอสก็จะโอกาสดีกว่าเล็กน้อยครับผม ตัวนี้ครับ Ocean Hunter มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ติด Deadly Blackout ก็คือหมื่นห้าวินั่นเองครับผม ตัวนี้นะ โอเค อ่า แล้วก็จะ drop แบบของปกติทั่วไปครับ น้ำเนิม ครับ อันนี้มา อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ก็โยนทิ้งไป ก็รวม buff กันอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> คุณไอวืด วืด buff นะน่าสงสาร กันต่อครับ บอลกันต่อไป map นี้ถ้าเทียบทั้งหมด map นี้จะสวยที่สุดเลยนะ ถ้าเทียบแบบบอสทั้งหมดสี่ตัวนะ เพราะแบบนี้มันก็คือ อ่าฉากในท้องทะเลนั่นเองครับ ฉากใต้ทะเลเลยแหละ ใต้ทะเลเลย อ่ามากันเริ่มครบแล้วครับ เดี๋ยวขาดอีกไม่กี่คนก็โอเคแล้วล่ะ นี่ก็เหมือนเดิม รวมกลุ่ม debuff แล้วก็ฆ่าทีละตัวครับผม drop ยาด้วยนะนี่ อ่านี่เริ่มมากันแล้วทีมมาเริ่มมากันแล้วครับ เริ่มมากันแล้วนะรอเรือกันอีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะมากันแล้ว ก็บอกเวลาที่อยู่ในบอสครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ มากันทันครับ แล้วก็สร้าง damage กันเหลือเฟือสำหรับทีมนี้ แล้วเดี๋ยวผม ตัดไปตรงเข้าห้องบอสเลยแล้วกันเนาะโอเคเราตัดอีกรอบครับหนึ่งสองสามตัดให้ขาดเลยชับชับชับ อ่ะมากันแล้วครับอยู่ในห้องบอสกันแล้วบอสนี้มีชื่อว่า Lady Calvinas อย่างที่ผมบอกไปนะบอสตัวนี้สวยมากเลยเห็นป่ะนี่ดูน่ารักมาก ดุกดิกดุกดิกมาแล้วนี่ นะครับ อ่า Lady Calvinas นะ เดิมครับลุมโซมบอสเหมือนเดิมแล้วก็ ชาร์จ damage ให้ตัว damage ครับในที่นี้ก็คือ น้องเก้นนั่นเองครับตัว damage แรงของเรา ยิงกันไปครับยิงกันไป อย่าลืมนะเขาเป็นตัวผู้หญิงตัวเดียวในบอสทั้งหมดทั้งหมดสี่ตัวเขาเป็นผู้หญิงตัวเดียว แต่วาร์ปเก่งหน่อยหนีเก่ง นี่แล้วก็มีเรียกลูกน้องครับ ลูกน้องก็จะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยวิ่งวนก่อนโอเคลง ulti กันไป มอนก็จะอึดนะในนี้ ค่อนข้างอึดเลย อ่ะ debuff เข้าไป ก็ทำ damage อย่างต่อเนื่องครับ เพื่อถึงก็ตายกันเลยทีเดียว ครับ เพราะตัวนี้ถ้าคิด ถ้าดูจากความสามารถทั้งหมดของเขา อึดมากตัวนี้บอสอึดมากเห็นไหมถ้าเป็นบอสมืดป่านนี้หายไปเยอะแล้วนะบอสตัวนี้อึดมากอึด อึดพอสมควรเลย บอสเขาเป็นเลเวลแปดสิบธาตุน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พลังโจมตีบวกเจ็ดพลังป้องกันบวกเจ็ด มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ Calvinus Curse อ่า ลด Move Speed สาม ครับภายในเวลาระยะเวลา สี่สิบ วิเป็น debuff level สี่นะ อ่าคำสาปของ Lady Calvinas นั่นเองครับผมนี่ พอดีอึดอึดบอสตัวนี้อึดมาก เล่นทำ damage เออตีเข้าไปครับ อันนี้เราก็ต้องเหมือนเดิมนะครับทำ damage ให้ได้ตามที่ เขากำหนดนะอันนี้ผมยังไม่ทราบว่า damage ที่เขากำหนดเนี่ย เป็น damage เท่าไหร่แต่ว่าเราต้องทำ damage ไปก่อนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ บอสแสงที่ผมลงครั้งแรกเนี่ย ผมก็ไม่ได้ยิงแล้วก็มันก็ไม่ได้ของครับเพราะว่าทำ damage ไม่ถึงเนอะเออแย่เลย อ่ะเรียกมอนกันมาอีกแล้ว อ่ะ debuff ไป เออยิงเข้าไป Lady Calvinas เออเอาไป ulti เออยิงเข้าไป อึดมากบอสตัวนี้อึดจริงๆ ดูดิบอสสวยๆบอสตัวนี้สวยมากเลยนะ ตีเข้าไป อ่ะแล้วก็ buff โอเค โอ้ทำ damage กันไปครับทำ damage กันไป บอสเขาหนีเก่งมากเลยนะวับไปวับมาอย่างว่าผู้หญิง โอ้ติดมือจ้า โอ้ยติดมือติดมือติดมือ เดี๋ยวไอ้ลูกน้องอ่ะให้ตัวระดับสูงเขายิงกันไปครับเพราะว่าเขาทำ damage ถึงแล้วแหละ แฟมของผมนี่คือถ้าสมมติเลือดบอสเหลือครึ่งหนึ่ง คนที่ใส่อาวุธ awake อาวุธ awake ก็คืออาวุธที่ มีคำว่าแชมเปี้ยนอยู่ข้างหลังนี่มันจะเป็น champion level อาวุธเขาจะบวกเยอะๆจะโหดๆหน่อย แบบอย่างนี้ นี่บวกหกสิบ ไออะไรที่มันมีบวกข้างหลังน่ะคือ level champion ครับแล้วเขาก็จะใส่อาวุธที่ไม่เหมือนอาวุธของธรรมดา อ่าแล้วก็ตีไป เขาก็จะทำ damage ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็จะไปยิงตัวอื่นแล้วครับเขาก็จะไม่ยิงบอสแล้ว กันต่อเนื่องครับบอสน้ำ อึด โอ้ ไอ้นี่คาวินัสเอาแรเจ็ดมาให้ฉันสิจะได้ขาย โอ้ยลูกน้องมาอีกแล้ว debuff โอเค เดี๋ยวเอ่อถ้าเป็นบอสหิมะเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำ playlist ไว้เนาะ playlist ไว้มันจะได้เพื่อนๆจะได้กดเข้าไปดูง่ายๆในช่องของผมนะครับอ่า เวลาอยากจะรู้ว่าเอ้ยบอสตัวนี้ มันยังไงนะมันจะวิธีการลงหลักการลงของมันเป็นยังไงเพราะบางบอสมันต้องมีเทคนิคในการหลบ skill บอส แล้วก็ เทคนิคในการหาตังค์ในบอสมันจะมีบางบอสที่หาตังค์ดีก็คือบอสแสงนั่นเองครับผม อ่า ผมจะทำเป็น playlist ไว้แล้วกันเนาะ playlist ไว้ เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆครับผมทำ playlist ไว้ แล้วก็หลังจากคลิปนี้ น่าจะเป็นชัวร์ๆแล้วล่ะน่าจะเป็นของ Demon Hunter ก็คือการ์ดรีวิว การ์ด เอส พี เจ็ด ของนักธนูเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับอ่า ผมติดต่อไอ้เจ้าของ การ์ดไปแล้วล่ะว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาขาย ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วจบคลิปนี้ก็เดี๋ยว จะทำ เกี่ยวกับของ เอ่อการ์ด เอส พี เจ็ด เป็นรีวิวนะรีวิว skill ครับผมเออแล้วก็ไป เอส พี แปด แล้วเราก็จะได้เริ่มต้นการ์ดของนักเวทสักที สำหรับเกมนี้นะเพราะว่า ผมเล่นหลายเกมอยู่เหมือนกันเอารีวิวเกมนี้พอเสร็จปุ๊บคลิปใหม่ก็ คลิปใหม่ของเกมนี้ก็จะเป็นรีวิว skill อ่าแต่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นของ Seven Knights เกมมือถือก่อนนะครับ ทำไว้สองเกมเนาะมีเกมมือถือมี Seven Knights อันหนึ่งกับ Nostale แต่หลักๆคือ Nostale ครับผม จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว Lord Calvinas จะตายแล้ว ตายสักทีโอ้ยเอาลูกน้องมาอีก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตายแล้ว อ่าได้ของ อ่าเก็บเงินกองละสองหมื่น อันนี้เราปล่อยตายเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เราก็เกิดเมืองไปเลยทีเดียวง่ายดี เกิดเมืองเลยครับ เกิดเมืองก็ถ้าสมมติเรามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม ก็กดดูว่าเราได้แรอะไร แรสาม เปิดไปครับปุ๊บ โอเคเราได้หอย หอย special เหมือนตัวละครเราเลย special เหมือนกันเลย อ่ะสองครับเป็น ลดสถานะชา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มารี defense แปดสิบหก แล้วก็ ลดเปอร์เซ็นต์ในการสร้างของสร้างพวกสร้างของ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นหอยสร้างของนะ อ่ะโอเค อันนี้ก็กลับเมืองครับ กดไปที่ ถ้าไม่อยากออกไปแล้วโดนฆ่านะ เรากด Server Selection ก็คือการเลือกตัวละครเลยครับ อ่า กดเลือกตัวละครปุ๊บ แล้วเราก็เข้าปกติเลยฮะ อ่า นี่เซิร์ฟเวอร์เริ่มแจมแล้วนะ คนเริ่มเยอะนะครับ เมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้คนมาเยอะนะติดโคเพราะโควิดนั่นแหละ โอเค เรากลับเมืองไปเลย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบอสน้ำของเราตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำอย่างที่ผมผมบอกไว้ก็คือผมจะทำ playlist ไว้แล้วกันเนาะสำหรับบอสบอสทั้งหมดสี่ตัว โอเคครับสำหรับวันนี้ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกม ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้เนาะแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปของ Nostale การรีวิว Demon Hunter นั่นเองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ